ตรียังไม่ได้เสร็จสิ้นภารกิจในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดสงขลาครับ ซึ่งตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ได้ไปติดตามความคืบหน้าโครงการ Rubber City แล้วก็ด่านศุลกากรสะเดาครับ เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ คุณกนกนวลอินสมภักษรมีรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะคุณสุทธิวัฒน์คะมีรายงานว่านายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนั้นได้เสร็จสิ้นภารกิจที่นิคมอุตสาหกรรมยางพาราอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและเตรียมที่จะบินมาด้วยเฮลิคอปเตอร์เพื่อมาที่ด่านศุลกากรสะเดาค่ะซึ่งเป็นจุดที่ทีมข่าวนั้นปักหลักรายงานอยู่ในขณะนี้ค่ะเพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและการก่อสร้างด่านสะเดานะคะซึ่งรองรับกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะเปิดขึ้นในปีหน้านี้ค่ะ ตามกำหนดการนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีนั้นจะเดินทางถึงบริเวณด่านพรมแดนสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ค่ะเพื่อทำพิธีเปิดอาคารด่านพรมแดนสะเดาขาออกหลังใหม่ที่ก่อสร้างขึ้นแทนอาคารหลังเดิมบนเนื้อที่ 20 ไร่ที่ประสบปัญหาคับแคบและการจราจรแออัดเป็นอุปสรรคต่อการท่องเที่ยวและการค้าชายแดนโดยอาคารด่านพรมแดนสะเดาขาออกหลังใหม่นั้นประกอบด้วยอาคารผู้โดยสาร1หลังอาคารตรวจยานพาหนะ1หลังห้องน้ำสาธารณะและห้องละหมาดพร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยเงินงบประมาณกว่า 125 ล้านบาทซึ่งสามารถเปิดดำเนินการได้แล้วในวันนี้และเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ที่กำลังดำเนินการบนเนื้อที่กว่า 596 ไร่ด้วยงบประมาณการสนับสนุนจากรัฐบาลกว่า 2,360 ล้านบาทพัฒนาพื้นที่ด่านศุลกากรสะเดาซึ่งเป็นด่านที่มีปริมาณการค้าชายแดนสูงสุดของประเทศหรือกว่า 314,000 ล้านบาทต่อปีจากมูลค่าการค้าชายแดนทั้งประเทศเกือบ 1 ล้านล้านบาทซึ่งจะแล้วเสร็จในปี 2561 นี้ค่ะโดยภายในด่านนั้นจะมีช่องบริการตรวจรถยนต์ตรวจหนังสือเดินทางช่องตรวจสัมภาระผู้โดยสารพร้อมที่จอดรถยนต์เพิ่มมากขึ้นให้สามารถรองรับการเคลื่อนย้ายของสินค้าแรงงานและผู้โดยสารได้อย่างเพียงพอลดปัญหาความแออัดและความล่าช้าของระบบการจราจรการขนส่งตลอดจนการท่องเที่ยวซึ่งสินค้าและผู้โดยสารนั้นจะแยกกันไม่ปะปนกันนะคะและนับเป็นด่านพรมแดนแห่งแรกของประเทศค่ะที่เปิดให้บริการประชาชนโดยภายในอาคารนั้นติดตั้งเครื่องปรับอากาศเช่นเดียวกับการให้บริการของสนามบินที่มีการนำเทคโนโลยีทันสมัยมาให้บริการแบบ One Stop Service ลดขั้นตอนลดการใช้เอกสารรวมทั้งเชื่อมโยงและแบ่งปันข้อมูลระหว่างหน่วยงานเพื่อให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพและสามารถอำนวยความสะดวกทางการค้าระหว่างประเทศได้เป็นอย่างดีเตรียมรองรับการพัฒนาเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลาและการเชื่อมโยงการค้าการลงทุนในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่กำลังจะเริ่มขึ้นค่ะ โดยก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะได้เดินทางไปยังนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อเยี่ยมชมศูนย์บริการการลงทุนโครงการนิคมอุตสาหกรรมยางพาราหรือ Rubber City พร้อมทั้งทดลองเตะฟุตบอลบนพื้นสนามที่ปูด้วยแผ่นยางพาราซึ่งเป็นนวัตกรรมแปรรูปยางพาราโดยฝีมือคนไทยก่อนตีฆ้องเปิดอาคารศูนย์บริการการลงทุนโครงการนิคมอุตสาหกรรมยางพาราและเปิดป้าย Rubber City ซึ่งจะเริ่มก่อสร้างในช่วงต้นปี 2559 นี้ โดยใช้เวลาก่อสร้างราว 24 เดือน แล้วเสร็จในช่วงปลายปี 2560 ค่ะ และจะเปิดให้ผู้ประกอบการหรือนักลงทุนนั้น ได้เข้าจัดตั้งโรงงานอุตสาหกรรมได้ภายในช่วงปลายปี 2559 วัตถุประสงค์ก็เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางส่งเสริมการลงทุน และให้บริการผู้ประกอบการอุตสาหกรรมคลัสเตอร์ยาง รองรับการพัฒนาและสนับสนุนเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนใต้ รวมถึงแก้ปัญหาราคายางพารา ด้วยการเพิ่มปริมาณการใช้ยางภายในประเทศ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางในอนาคตได้ค่ะ นิคมอุตสาหกรรมยางพาราหรือ Rubber City นั้นตั้งอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้ จังหวัดสงขลา มีพื้นที่กว่า 755 ไร่ เบื้องต้นได้วางรูปแบบการก่อสร้างนิคม โดยการนำนวัตกรรมยางพารามาใช้ในการก่อสร้าง เพื่อเป็นต้นแบบและตัวอย่างในการนำยางพารามาใช้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่นการใช้ยางแผ่นปูพื้นทางเดินเป็นต้น ซึ่งนักลงทุนจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีมากกว่าการลงทุนในนิคมปกติค่ะ ประกอบกับทำเลที่ตั้งของนิคมนั้น มีศักยภาพด้านการขนส่ง ไม่ห่างจากท่าเรือน้ำลึกสงขลา สนามบิน และสถานีรถไฟสงขลา ซึ่งจะสามารถเชื่อมโยงการค้าการลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้านได้เป็นอย่างดี นับเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการดึงดูดนักลงทุนมายังนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้นะคะ โดยมีกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายหลักนั้นก็คืออุตสาหกรรมยางสำหรับยานยนต์ อุตสาหกรรมยางท่อ อุตสาหกรรมถุงมือยางและถุงยางอนามัย อุตสาหกรรมแปรรูปน้ำยางข้น แปรรูปไม้ยางพารา และกลุ่มอุตสาหกรรมสนับสนุนค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการแข่งขันในอุตสาหกรรมยางพารา ที่คาดว่าจะมีการแข่งขันด้านราคาในตลาดโลกที่สูงขึ้นในอนาคตค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่เดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบความคืบหน้าของโครงการรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางคุณสุทธิวัฒน์ค่ะ